หนทางสู่การตรัสรู้ ณ ดินแดนอันรุ่งเรือง เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงใช้ชีวิตในปราสาทอันโออา รายล้อมด้วยความสุขและสมบัติพัสถาน แต่ภายในใจของพระองค์กลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบเกี่ยวกับความทุกข์ การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ที่พระองค์ได้พบเห็นนอกกำแพง วันหนึ่ง พระองค์ทรงตัดสินพระทัยละทิ้งทุกสิ่ง สละราชสมบัติ ความสุขทางโลก และชีวิตที่สะดวกสบาย เพื่อออกแสวงหาสัจธรรมอันสูงสุด การเดินทางครั้งนี้ คือการเริ่มต้นแห่งการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักหน่วง ทรมานกายด้วยวิธีต่างๆนานา เชื่อว่าการข่มกายจะนำไปสู่การหลุดพ้น ร่างกายของพระองค์สู้ผอมลง แต่จิตใจยังคงมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ หลังจากหลายปีแห่งการบำเพ็ญเพียร พระองค์ตระหนักว่า การทรมานกายไม่ใช่หนทางสู่การตรัสรู้ หนทางสายกลางต่างหาก ที่นำไปสู่ความเข้าใจที่แท้จริง พระองค์จึงทรงรับอาหาร และฟื้นฟูกำลังกาย ภายใต้ต้นโพใหญ่ พระองค์ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า จะไม่ลุกขึ้นจากที่ประทับ จนกว่าจะบรรลุสัจธรรมอันสูงสุด การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับกิเลสและมารได้เริ่มต้นขึ้นในจิตใจของพระองค์ พญามารปรากฏกายขึ้น พยายามเยาะยวนด้วยกามคุณ ความหลงไหล และความกลัว ทรงกองทัพแห่งความชั่วร้ายมาคุกคาม หวังจะให้พระองค์ละทิ้งความตั้งใจ พระองค์ทรงไม่หวั่นไหวต่อการเยาะยวน และภัยคุกคามใดๆ ทรงใช้สติปัญญาและความเพียรเป็นอาวุธ เอาชนะกองทัพมารด้วยเมตตาและปัญญาที่บริสุทธิ์ ในยามรุ่งอรุณ พระองค์ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้แจ้งในอริยสัจสี่และปฏิจจสมุปบาท ความมืดมนในจิตใจมลายหายไป เหลือไว้แต่แสงสว่างแห่งปัญญา พระองค์ทรงกลายเป็นพระพุทธเจ้าผู้ตื่นแล้ว ผู้เบิกบานแล้ว ผู้รู้แล้ว ทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ และพร้อมที่จะนำทางสรรพสัตว์ให้พ้นจากวัฏสงสาร เรื่องราวการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องเตือนใจว่า ทุกคนล้วนมีศักยภาพ ที่จะเข้าถึงปัญญา และความสงบภายในได้ หากมีความเพียร มีสติ และดำเนินชีวิตตามทางสายกลาง